ด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟร้องนะครับก็มาอยู่ในเกมของ All Star Tower Defense นะครับผมก็ สำหรับอัปเดตนี้ผมคงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องอัปเดตนี้แน่ๆแหละเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วนะ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวละครนะครับผมก็ตัวละครสำหรับคลิปนี้ก็ไอการรีวิวก็คือกิลกาเมสนะครับผมก็ได้อัปเดตมาเป็นที่6ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมในอัปเดตนี้ก็ วัตถุดิบก็เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งว่าผมมีตัว5ดาวหรือเปล่านะ เหมือนจะมีแหละโอ้โห สุดยอดเน็ต ไหนว่ามีไหมเอ่ย เหมือนจะมีนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด โอเคมีครับผมก็ นี่ครับผมเอา <laughs> นะให้กดสุดด้วย นี่ครับผมก็วัตถุดิบประมาณนี้นะครับผมก็ใช้กิลกาเมส2ตัวแล้วก็ ตัวละคร ระดับ4ระดับ5นี่แหละครับผมจากด่าน B นะครับผมแล้วก็ขาวๆตรงนี้คือตัวละคร EXP นะครับผมระดับ5ดาวใช้6ตัวนะ ก็ ตังในการวางก็มาพูดตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมก็ใช้เงินจำนวน1ล้านนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ ถ้าไม่มีตัวละครใหม่อย่างบูมา5ดาวก็ วางไม่ค่อยจะได้นะแต่มันก็วางได้แหละพวก ตัวปั๊มเงินตัวอื่นนะครับอย่างเช่น บูมา4ดาวเอสคานอแล้วก็ ตัวอยู่ไหนนะจำชื่อไม่ได้ละ เป็นไหนแล้วว่านั่นครับผมมันจะมีตัวอ๋อนี่ไงนี่ครับผมอีกตัวหนึ่งก็น่าจะต้องใช้3ตัวเลยนะครับผมกว่าจะวางได้นะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดู effect skill หรือ อัปเดตขั้นอะไรนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย โอเคครับผมก็กลับอยู่ในคลิปกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาวางกิลกาเมสให้ดูนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าตัวละครกิลกาเมส6ดาวตัวนี้ถ้าเราวางตรงไหนแล้วเราไม่สามารถขายได้นะครับผมก็ เวลาวางก็คิดดีๆก่อนวางนะฮะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะวางก็ วางตรงนี้แล้วกันนะ มาดู ปรับเป็นลาดเลยนะครับผมแนะนำ ก็ การโจมตีของกิลกาเมสนะครับผม ขั้นแรกนะ ซึ่งอ๋อใช่ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าขั้นกิลกาเมสอัพไม่ได้นะผมวางได้ก็คือ1ล้านวางได้แค่นั้นเลยนะฮะ ก็ การโจมตีอันแรกก็จะเป็น 0.1 วินาทีผมก็โจมตีทีละ 8,055 damage นะครับผมระยะ 60 นะครับผมก็ ตัวที่กิลกาเมสจะแพ้ก็น่าจะเป็นพวก powerful นะฮะก็มันตีไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากิลกาเมสขั้นสูงนั่นเอง ก็มาดูตรงนี้ผมตรงนี้จะมี skill ครับผมเป็น Switch Attack Pattern นะถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะ ก็เป็นการเปลี่ยนการโจมตีนะครับผมก็กดครั้งแรก ก็จะเปลี่ยนเป็น AOE ทรงกลมนะครับผมก็ตี4วินะครับผม damage ก็อยู่ที่400,000แล้วใช่ครับผมประมาณ 400,000นะครับผมก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผม ก็เปลี่ยนอันที่2ครับผมก็เหมือนเดิมครับ Switch Attack Pattern นะฮะ ก็ปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็น ทรง กลมนะครับผมแต่ใหญ่ขึ้นนะครับผมก็เพิ่มมาเป็นการโจมตี8วินาทีนะผมระยะ50แล้วก็ damage 877,995นะครับผมไม่รู้จะเรียกไว้ทำไมนะครับผม ก็อันต่อไปครับผมการโจมตีต่อไปก็เป็นการ เปลี่ยนเป็น AOE ทรงกรวยนะครับผมก็มาดูการโจมตีซิ อ๋อใช่ผมโจมตี30วินะครับผมก็ระยะ111นะแล้วก็ damage ก็ ขอนับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้3ล้านเหรอ 3,835,714นะครับผมก็ ถือว่าสุดยอดมากครับผมมาดูการโจมตีขั้นนี้ก่อนนะฮะ เป็นการชาร์จ โหนานมาก เป็น skill ที่สวยมากครับผม ก็ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะครับผมเพราะวางได้แค่ตัวเดียว <laughs> ก็โอเคแล้วผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นต่างๆก่อนนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้รีวิว effect skill ให้ดูเลยใช่ไหม ตัวนี้มันไล่ตีเดียวเลยผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ ก็น่าจะถ้ากดอีกทีก็น่าจะกลับไปการโจมตีแรกเลยนะครับผมก็เนี่ยใช่จริงด้วยครับผมก็เป็นการโจมตี 0.1 วินาที เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โหทีถึงเลยไม่ถึงนะ อ้าวแต่ทำไมยังเปลี่ยนเป็นอย่างเดิมอยู่ น่าจะยังบั๊กอยู่นะฮะรอแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวมาดูการโจมตีครับผม 0.1 วินาทีเป็นเหมือนเดิมนะครับผมคล้ายๆ5ดาวนะฮะ ก็เป็นการปล่อย อะไรไปไม่รู้นะแสงเนาะผมไม่ได้ดูเรื่องนี้นะครับเรื่องเฟสนะ ก็ มาดูการโจมตีที่2ครับผม เป็น AV ทรงกลมนะก็เป็นการปุ๊บ อ๋อ เหมือนเรียกแสงมาไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ระเบิดนะ ก็การโจมตีที่3เลยใช่ไหม3ก็เป็นทรงกลมใหญ่ขึ้น ดูกันฮะก็ ดีไหม อ๋อมันเป็น powerful ผมลืมดู <laughs> เนี่ยผมข้อเสียของกิลกาเมสจะเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยเป็นการล็อกเหรอ เหมือนโซ่สีทองเลยใช่ไหม โอ้นี่ฮะ สวยมาก มาดูมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะไปการโจมตี4ดีกว่า โอเคครับผมการโจมตี4เหมือนเราจะเห็นกันแล้วนะครับผม30วิ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ skill นี้กันนะครับผมในการฟาร์ม damage นะ แล้วก็ ปรับเป็น last ผมว่าปรับเป็น last แนะนำนะฮะเพราะว่า30วิกว่าจะตีทีหนึ่งถ้าปรับไป first อย่างเงี้ยแล้วเราไปไล่ตีมอนที่กำลังเดินมาเนี่ยผมว่ามันนานเกินไปนะ แนะนำให้ปรับเป็น last ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดู buff damage นะฮะ ก็ buff อันนี้ buff เต็มนะครับผมใช้ออมบอมมาด้วย โอเคมาดูกันว่าพอ buff damage จากเท่าไหร่นะ3ล้านนะครับผม3.8 ล้านเป็นเท่าไหร่นะปึ๊บเขาให้ เป็น 11 ล้านนะครับผม 11,570,000 เอ๊ะ 7,142 นะครับผม 0.03 damage นะ ก็ไม่รู้จะเพิ่มมาทำไม 0.3 ด้วย ครับผมก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้ากิลกาเมสนะครับผมก็ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่ากิลกาเมสมันสามารถใส่ orb ได้นะครับผมก็ orb ถ้าใส่ orb อ่ะมาใส่ได้ครับผมมันใส่ orb มาได้แต่มันจะติด bug นะครับผมไม่สามารถเปลี่ยนความสามารถในการโจมตีนะครับผมมันก็จะกลายเป็น 0.1 วิตลอดนะครับพอกดเปลี่ยนอย่างเงี้ยปุ๊บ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 มันจะไม่เปลี่ยนความสามารถให้นะฮะ ก็ต้องทำใจตรงนี้ด้วยนะครับผมว่ามันใส่ orb ไม่ได้ ถ้าใส่ได้ damage ก็น่าจะทะลุหลายร้อยล้านอยู่นะ ก็น่าจะ 20 ล้านผมไม่ถึงหลายร้อยล้านผมพูดเวอร์ไปแค่นั้นแหละ <laughs> ก็จบไปแล้วผมสำหรับตัวละครเจ้ากิลกาเมสเพื่อนๆคิดว่ายังไง ผมว่าน่าจะ meta แล้วนะ แต่ก็ คงทำ wave ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเหมือนจะเป็นตัวฟาร์ม damage หลักๆมากกว่านะครับ ก็ สคริปต์นี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับตัวละครกิลกาเมสนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ ใช่ครับผมถ้าเสียงมันแตกๆหรืออะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าโปรแกรมเสียงมัน ค่อนข้างที่จะเบลอมากเลย เบลอเหมือนพี่เลยนะ <laughs> ก็ไปละไปดีกว่าครับผมบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็